เออกับยังเขาความแซ่บจ้ะแต่อยู่กับลูกกับหลานเวลาเบิ่งแย่งเอามีคนเฝ้าให้มีคนดูแลมีคนพยุงนี่เป็นบุญเพิ่นว่าเออไม่ใจฟังครับเพิ่นว่าเอาขอบคุณสำหรับเอ็นทีเพลงนะครับคุณ
ว่าแนวนั้นนะ
ยังเสถียร นะครับร่วมมาทำบุญมื้อนี้จำนวนหนึ่งร้อยบาทครับผมยกพระจังขันเจ็ดวันแล้วแม่เด้อสัปปากะลังคุณแม่เสียนเออสัปปากะลังยังเต็มอยู่คือเก่าตั้งต้นเก่าต้นใหม่ให้ออกดอกออกผลซะอาโจผู้เฒ่าไอ้ผู้เฒ่าผมยังเป็นกระตามา
พี่จีไปไหน ไม่ได้พกไม่ได้พักกับคงกับเขาหรอก
ครับอ้าวใกล้เวลาเขาแล้วเวลาจะได้เนาะท่านผอเอ้ยครับอายังเปิดให้พี่น้องทำบุญเด้อครับแต่ว่าเสียงประชาสัมพันธ์ยุติไปแต่ว่ากองบุญยังให้พี่น้องมาเบิ่งอยู่เอ่อเพราะว่าบางทีก็สิรบกวนตั้งหมอลำเพิ่นเนาะเราก็ทำการแสดงแต่ว่ากองอำนวยการถ้ามีคณะกรรมการพี่น้องก็มาร่วมทำบุญใส่ตู้บริจาคเลยนะครับพุทธังมาตตังใส่ตู้กำลังมาตตังใส่ตู้สังฆังมาตตังใส่ตู้ถ้าหลวงปู่ไม่อยู่อย่ายกตู้นี้ก็แล้วกันนะครับพี่น้องเป็นของวัด
ว่า
กินที่งานได้ไหมชาเย็นอ่ะ
นะพี่น้อง อ่า
ได้
ใจเจ้าเบิ่งแต่พี่น้อง เป็นไปเศร้าเห็นหน้าหาโบจีนแต่นี้แต่นี่กรรมการก็ใส่ตู้ไปเช็คคิวไปพี่น้องแค่มือเศร้าอยากที่นี่อาจารย์แดงคนมาอ่านต่อดอกพี่น้องเพราะเป็นอย่างเพราะว่าบ้านนี้โคตรหลายครับมีแตะผู้เสียงดีๆแต่นี่พี่น้องนะครับขอบคุณครับคุณพ่อครับ นะครับต่อมาคุณธนากรนะครับพวกพาพันธ์ พร้อมด้วย นะครับคุณประภาคุณโสภาลิ่งนะครับร่วมอนุโมทนาบุญ เป็นจำนวนหนึ่งร้อยบาทที่เราหนึ่งร้อยบาทจากบาทใส่ตู้เด้อ
ถ้าแบตหมดก็
มาพี่น้องที่ว่า
ก็คือหมด
ที่อภัยทานนะพี่น้อง
ตอนนี้กี่โมงแล้วไม่รู้หมดพอดีก็จะได้แบบแต่งหน้าเสร็จพอดีก็จะได้พักผ่อน
เขตนี้
สองสามนาที
ทำได้ค่าย
ก่อนเขามาเปิดงาน
คนคนเบานี่ยังไม่เป็นนี้นะครับพี่น้อง
ยี่สิบสามมีงาน
สิบบาท
ยี่สิบสามยี่สิบวันที่ยี่สิบสามมีงานไหมมีทุกวันครับ
พี่น้อง ที่ว่า เป็นการบ่เป็นมีธรณีสงฆ์นะครับพี่น้องเนาะครับวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณพี่น้อง
ไปดูได้เลยทุกคน เพจระเบียบวาทะศิลป์
ทุกคนเด้อ
คิวงานเบื้องเกิ้ง
พี่น้องชาวตำบลพันดอนละทุกคน
เต็มเดือน
บริการน้ำว่าบ้านพันดอนเฮานี่
ตั้งแต่ตุลาจนถึงมิถุนา
ครับ ยี่สิบเอ็ดหมู่บ้านครับมาเบิดกับพี่น้องจากบ้านอื่นตำบลอื่นอำเภออื่นแย่งหลายพี่น้องเนาะอาฉะนั้นเทวาเข้าเป็นเกียรติ กับเกียรตินาชูตาไปกินมาท่านครับเพราะว่าพ่อแม่พันกินมาท่านขันมาวัดบ่ได้ท่านคือจังกินเขาบ่ได้กินน้ำเลยก็ขันมันแค่แค่ข้อจะลอยอยู่ว่าน่า ของต้อนเลยไอ้ผู้ขาก็ได้แค่ค้าขายกล้วย ค้าขายกล้วยไม่ได้กินหวานเนาะ
ก็แล้วแต่เขา
เออ ของต้อนหลาย แต่เพราะว่าขายกล้วย
เฮานี่มี ตัง
ครับทางด้านหมอลำนะครับ ถ้าเช็คเสียงเรียบร้อยแล้วก็ขอเวลาสักพักหนึ่งนะครับ
ตั้งแต่ออกบนเรียนบ่ได้ขีดเขียนทะเบียนต่อ มาอยู่กทม ฉันชอบการแสดงของคนเครื่องแต่งกายดีที่สุด Thank you so much เท่าไหร่ครับ เอาไปให้พี่เต้ยแล้วโอนให้พี่เต้ยแล้ว โอนให้พี่เต้ยแล้ว
เจ็ดพันห้า
เสียงใครอ่ะ คนหล่อ จากพี่แนน ควายควายควายมันคือตัวใหญ่แท้อายควายตัวดำกูรู้ อายจับควายไว้แน่น้องยานควายแท้น้องยานควายทนน้องยานลูกควายบ่ทน น้องยานควายโซนน้องยานควายตำควายตำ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 ควายมันคือตัวใหญ่เอา เสร็จแล้ว ตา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  หมดแล้ว มาอยู่กทมเป็นลูกจ้างหลายวัน ออกจากเทศกาล มายามมาเทศกาลบ้านเรา
ทำไมเสียงไม่เข้า
ได้ยิน เราต้องทำอย่างนี้ เสียควายขาเสียควายอายขาระวังควายขาโซ ควายควายควายตัวใหญ่แต่อายควายตัวดำ
ยาย
อายจับควายไว้แน่น้องยานควายแท้น้องยานควายโซนน้องยานลงควายบ่พร น้องยานควายโซน
ร้องแบบพม่าเหรองง
ควายน้องน้องน้อง
โอ้ยน้ำอะไรเยอะอ๋อขอบคุณค่ะ ใช่ไหม เดี๋ยวเขาบอก
เอาอะไร
เขาบอกแล้วไม่ใช่เหรอ
ยังไม่มา
อ๋อเราใช่เพราะอันนั้นมันของอเมซอนไม่ใช่
จะมาฮอดมาเทศกาลมายามบ้านเทศกาล
ไปนั่งรอ
เสียงดังเขา ก็ดังโคโลแลนเข้ามาหาเฮาได้ยินคนเว้าละมัง ระวังเสือควายกาเสือควายอายการะวังควายกาโซน ควายควายควายมันก็ตัวใหญ่แท อ้ายควายตัวดำกูลู อ้ายจับควายไว้แน่น้องยานควายแท้น้องยานควายสนน้องยานลมควายหัวคนน้องยานควายสนน้องยานควายตำ ควายควายควายมึงก็ตัวใหญ่แท้อ้ายควายตัวดำกูลู อ้ายจับควายไว้แน่น้องยานควายแท้น้องยานควายสนน้องยานลมควายหัวคน ควายตอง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  ผมแต่งหน้าบางมากวันเนี้ย เอาเอาอันนี้
แล้วก็อุทิศให้คุณพ่อ
ครับ
หนึ่งจำนวนหนึ่ง
ครับผม เอาครับพี่น้องวันนี้ก็ได้เวลาที่ทางคณะกรรมการ
เสียงดังเสียงดัง
หมู่บ้านหรือ กรรมการผู้จัดการจัดงานนะครับที่ได้มา
เบาได้เบาลูก
ชี้แจงจุดประสงค์ทุกสิ่งทุกอย่างกับพี่กับน้องครับ ตอนนี้ก็พบกับพิธีกร ครับ
สวัสดีน้องอุ่มจ้า
กินข้าวยัง พอแล้วครับผมไม่กินแล้ว ปัดขนตาแล้วยังไม่ปัดอ่ะ วันนี้มันร้อนอ่ะ
ขยัน
ไม่เขียนครับตอนเขียนตอนรำเลย เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับขอบคุณของขวัญนะจาก ทุกๆคนเลยนะครับผมขอบคุณนะครับเดี๋ยวไว้เจอกัน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่น้องอายบอกนะชีวิตตอนนั้นนะ บ๊ายบายนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่นะครับ
ผมชื่อนายพิษณุโกศลนะครับ